สวัสดีครับตาเลี้ยงวัวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตาเลี้ยงวัวสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาท่ามกลางพายุสายฝนครับ เอฟ ซี เนาะก็อยากครึมๆจักหน่อยงวดที่ผ่านมาครับ เอฟ ซี สามเจ็ดรวยยกช่องครับสามเจ็ด สามเจ็ดแสนแตกครับ
ค่ะ
ฝันดีอีกที่บ่ครับ
ฝันดีอีกเลยบ่าวแอม
ครับ ฝันเมื่อไหร่ล่ะครับนี่
ฝันเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่เลย
แม่น
ครับผม
เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้ง
ครับ
ฝนตกอย่างแห้งเลย
ครับ
ว่าฝนตกแห้งว่าไปเบิ่งปลาก่อนนะไปไต่ปลาก่อนนะตาว่า
ครับ
ก็พอดีลงไปไต่เนาะไหลโคมไหลของลงไป ไปปลากะไหลแน่ไปพ้ออึ่งฮ้องสนั่นอยู่ว่านี่ตาเลยไปเก็บเอาโอ้ยไหลบักหลายอึ่งนั่นไปพุ่นละไปบอนตาไปเลี้ยงงัวเห็นเฒ่าผู้เฒ่านั่นละเออ
ครับ ครับ อืม
เห็นผู้เฒ่านั่นนะไปไต่เอาอยู่น้ำมันนั่นน้ำห้อง
มองเห็น มองเห็นผู้เฒ่าใดครับนี่ผู้เฒ่าทางใดครับ
ผู้เฒ่าเรามาบอกเด็กนั่นนะ
โอ้ครับ
เออไปไปวางหั่นละบัดเทื่อนี่เก็บหัวได้หลายแล้วเด้ว่าปลากะไหลอึ่งกะไหลอึ่งหลายๆเลยว่าแอม
ครับ ครับผม
เออก็เลยขึ้นมานอน ขึ้นมานอนแล้วก็เลยฝันซะแล้วว่า
ครับ
ฝันว่าผู้เฒ่าเฒ่านั่นล่ะเรานำก้นมา
ไปไต่ปลาไต่อึ่งนี่ก็เป็นเรื่องจริงเนาะครับเนาะ
เรื่องจริงตอนนั้นบ่ได้ฝันนั่น
อืมไปไต่แล้วจั่งมาฝัน
ไต่แล้วจังมาฝันมานอนแล้วจังมาฝัน
ครับผม
เออบัดเทื่อนี่นอนไปเพิ่นก็มาเคาะประตูปอกๆโอ้ยตาเลี้ยงงัวนี่ไปไต่อึ่งนี่หมานขนาดเนาะพ่อใหญ่แน่เบิ่งอยู่ว่าซั่น
ครับ โอ้ ครับโอ้เพิ่นรู้ตินี่
เพิ่นฮู้
ครับ
พ่อใหญ่แน่เบิ่งอยู่เพิ่นเอาบักหลายเออเอาก็เอาแล้วว่าเอาไปกินแล้วว่า
ครับ โอ
เออคันพอได้ขายก็ขายนำเด้อพ่อใหญ่
้ ครับ
เพิ่นเล่าว่า
ครับ
แต่ว่าพ่อใหญ่นี่บ่ฮู้สึกหยังเด้อ
ครับ
ฮู้สึกแต่ว่ามาฮอดเรือนอาบน้ำเข้านอนมาฝันเห็นละ
โอ้ผู้เฒ่านำมา
นำมามาแล้วมาเคาะพักตูเรือนปอกปอกปอก
ครับ
สังกตว่าซั่นซะ
ครับ
บาดนี้ก็เลยว่าโอ้ตาหลายๆข้างนอกอึ้งว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับผม
เออไล่อยู่แล้วว่าเออบาดนี้ตัวเลยไขประตูออกมาห้วยพ่อใหญ่นี่ตัวนี่
ครับ
ไปหยังล่ะพ่อเออมามาเล่นซื่อๆหรอกว่าซั่น
ครับอืมมาเคาะประตูบ้านนี่บ่ครับ
เราว่า แม่น
โอ้ครับ
ผู้เพิ่นบอกเก้าหนึ่งหนึ่งนั่นแหละ
ผู้เพิ่นบอกเลขเก้าหนึ่งหนึ่งหว่างสองสามมื้อนี่
แม่น
ครับ
เออเพิ่นเพิ่นว่าเก้าหนึ่งหนึ่งน่ะ
ครับ เลขสองตัวเพิ่นบอกตัวใดก่อครับหว่างสองสามมื้อนี่
อ่าเลขสองตัวนี่เพิ่นบอกเก้าสาม
เก้าสาม
เท่านี้ละเท่าเท่ามาเคาะประตูนี่ละ
โอ้
มาอีกว่าซั่นซะ
ครับมาอีก
เออ
เท่าที่บอกสามเจ็ดนี่
แม่น
ครับ งวดที่ผ่านมาครับสามเจ็ดเนาะ
เออเพิ่นเพิ่นมามาเคาะประตูเอ้าตัวว่าพ่อใหญ่นี่ตัวนี่ว่า
ครับ
มาชุดนี้เราบ่บอกเลย
แน่บ่บอกเลขบ่ครับ
บ่
ก็สิเป็นชุดเก่าล่ะเนาะครับเนาะ
จักแล้วจักสิว่าจั่งใดเนาะก็สิแม่นชุดเก่าตัวเรามาบอก
ครับ
บ้านนี้เหิงเติบสิเมื่อหรอกตาเราว่ะเราก็เมื่อเลย
โอ้ก็เมื่อเลย
เมื่อเลย
บ้านเลขที่ตัวใดล่ะครับนี่บ้านเลขที่หลังนี่ครับ
โอ้บ้านเลขที่เนาะ
ครับเพิ่นมาเคาะประตูครับ
เพิ่นมาเคาะประตูว่า
ครับ
บ้านเลขที่นี่สามร้อยสิบสอง
สามร้อยสิบสอง
เออสามหนึ่งสอง
สามหนึ่งสองครับ เอฟ ซี เนาะอาจสิมาบ้านเลขที่ก็ได้
เพิ่นบ่บอกเพิ่นบ่ว่าหยังเพิ่นก็ลงไปเลยแต่ว่าเฒ่านี่มันเฒ่าเก่านั่นล่ะเฒ่าบอกเลขนั่นล่ะ
ครับ ครับ
เออ
บัดที่นี่เลขตัวเก่าก็ยังอยู่ตัวเก่า
ยังตัวเก่าเพิ่นบ่ว่าจั่งใด
แล้วก็ ครับ แล้วก็แปดศูนย์กับเก้าศูนย์นำเนาะครับเนาะที่ว่าเพิ่นขอเงินไปซื้อหมาก
เมียเพิ่นบอกไปซื้อหมาก
โอ้ครับๆอืม
ซื้อหมากมาให้แหน่เด้อเฒ่าว่าซั่น
ครับ
จักแปดสิบเก้าสิบบาทแล้วว่าจั่งซี้
อืม
เออแต่มารอบนี้เราบ่บอกเรามาเคาะประตูบ้านใส่ซื่อๆนะ
ครับ โอ้ มาเคาะประตูบ้าน
เออเลขเบอร์เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังนั่นน่ะ
นี่ล่ะ ครับครับครับ
ก็เท่านี้แหละบ่าวแอม้
โอ ย ไปไต่อึ่งก็หลายๆเนาะครับเนาะพู้น
ไล่แหล้วเนาะไต่เมื่อคืนนี่ฝนแห้งตัว
เดี๋ยวๆไสล่ะครับไสๆๆครับ โอ้ย นี่ก็ตกรินๆครับ เอฟ ซี นี่ เดี๋ยวให้ เอฟ ซีเบิ่งก่อน
ปลาก็ไล่หลายอยู่
ปลาก็ได้เนาะครับเนาะโอ๊ยนี่ๆๆโอ้ย
ปลาก็ไล่อึ่งก็ไล่
คือหมานแท้ครับพู้นน่ะแย่งๆไฟก่อนมันมืด
ขายแน่ล่ะไรนี่
ขายนำแน่เลย
ขายน้ำแน่จงไว้นี่
โอ้ อึ่งหยังนี่ครับเพิ่นเอิ้นนี่
อึ่งเผา
อึ่งเผาอึ่งเผา
อึ่งเผาอึ่งยาง
พู้นนั่นๆฮ้องแล้วฮ้องแล้วนะเทิงไก่เทิงอึ่งตั่วนี่นี่ๆรวมกันเลยครับอืม
เออหลายๆอยู่ขายแน่ ปลาก็ไล่แน่ปลาที่มันโลนึงหั่นล่ะปลา
ปลาก็ได้ หากินก็เก่งบอกเลขก็แม่นเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ
หาตัวไว้คนถูกเนาะ
ครับผม งวดนี้ให้รวยเนาะครับเนาะ ครับผม
มาผมบ่บอกจั่งใดเว้ยมานำก้นมานอน
โอ้ครับๆ
แล้วไปฝันเห็นว่าเพิ่นนำก้นมามาเคาะประตูปอกๆตัวลุกขึ้นมาเอ้าไปหยังล่ะพ่อใหญ่ตัวแม่นเฒ่านั่นล่ะ
ครับ อืม ครับ อ้าวบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเพิ่นมาให้โชค เพิ่นอยากได้อิหยังเกาะครับ เพิ่นอยากได้ศาลแหน่เนาะครับเนาะ
แม่นเพราะว่าเรือนเพิ่นหักเด้
โอ้ย ฝนตกรำหัวอืม
ลมพัดเรือนเพิ่น ลมพัดเรือนเพิ่นเพเพิ่นว่าคันถูกเลขเก้าหนึ่งหนึ่งกับแปดศูนย์เก้าศูนย์เก้าสามนี่ล่ะ
ครับ
ไปเฮ็ดเรือนให้แหน่เลาว่า
ครับ อ้าวบ่ยากเนาะครับเนาะ ขอให้มีโชคใหญ่พอสิได้ ร่วมเฮ็ดศาลให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเพิ่นนำมาย้ำล่ะครับ
นำนำมาย้ำบ่จักได้หันบ่ว่าจังได
ครับอ้าวบ่เป็นหยังครับ เอฟ ซี เนาะเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเป็นบ้านเลขที่ครับบ้านเลขที่สามร้อยสิบสองแล้วก็เลขตัวเก่าครับ เอฟ ซี มาถ้าเขามาเบิ่งใหม่เดี๋ยวทีมงานบ่าวแอมโนทงนี่จะรวบรวมไปแคปหน้าจอครับมีหยังอีกครับคุณตา
ก็เท่านี้ตาก็นอนหลับต่อก็บ่ฝันเลยนะ
ครับอุ้ยขอบคุณหลายๆครับครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณตาเลี้ยงวัว
ครับ
ครับผม
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
พูด
ค่ะ
สวัสดีครับ
หมานหมานครับ เอฟ ซี พุ่นเอ้ยอึ่งเราพูดได้เนี่ยเนาะครับเนาะไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของตาเลี้ยงงัวครับเป็นผีผู้เฒ่าอุ้ยเฮียนเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเพิ่นบ่มีหม่องอยู่หม่องเซาครับฝนตกครับลมพัดศาลแตกศาลลมเบิดครับ เอฟ ซี อยากได้ศาลเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นล่ะครับเพิ่นเปียกฝนครับโอ้ยเป็นตาสิโตนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพี่ครับมาให้โชคใหญ่ครับ เอฟ ซี เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่ง สองตัวนี่ก็คือเก้าสามเก้าสามครับ เอฟ ซี เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นบ้านเลขที่ครับบ้านเลขที่สามหนึ่งสองครับตัวกันนี่เป็นแปดศูนย์เก้าศูนย์เนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่ต่อเนื่องมีโชคใหญ่ต่อเนื่องกับตาเลี้ยงงัวครับรวยยกช่องครับ เอฟ ซี นี่แหละครับแคปหน้าจอไว้ซื้อลอตเตอรี่ครับ เอฟ ซี เนาะมื้อนี้ครับมื้อนี้บ่าวแอมมาทงได้เดินทางไปทำบุญมาครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมมาทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม มาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ